อันนี้โคตรยากจัดเนี่ย อันนี้ยาก
อากาศหนาวมาก พี่น้องก็ต้องนั่งผิงไฟไปก่อนท่านผู้ชม อากาศลมแล้วก็ค่อนข้างจะเย็น 18 องศานะ แถวสุรินทร์บ้านเรานะ อากาศเย็น
ได้ครั้งละ
พี่น้องก็ช่วยกันสับหมูเพื่อไปปรุงอาหารต้อนรับพี่น้องที่มาร่วมบุญในวันนี้ อากาศเย็นแล้วก็ลมด้วย สังเกตได้จากการนั่งผิงไฟแล้วก็รอบกองไฟท่านผู้ชม
ถ่ายรูปอยู่บองสิบาย ตัวนั้นเลยโทน ตัวแม่คันลาตัวนี้กิน เลือ
กินข้าวกันญาติพี่น้อง กินข้าวเช้ากันนะพี่น้อง
นี่บ้านมาคนตุ๊
มันไม่กับเขากินเดี๋ยวขึ้นจูนเนาะ
มันอาจจะงานด้วย
อันนั้นเพื่อนบ้าน
นู่นน่ะ มาโต๊ะนู่นน่ะ เออ ได้มาโต๊ะ
กินข้าวญาติพี่น้องร่วมกัน กินผักน้ำพริกพะโล้ ข้าวผัดสีสันสวยจัง
ដាក់ទៅតុ តុនោះ
ข้าวผัด
មក เอานี่មកអង្គុយណាមក មកណាមក ណាសាយ មក មក មក
เอาไว้ อาวุธเล็กมันเจ๊ จีนทำยอมพิเศษนะด่า
เลยนี่กับข้าวเตรียม ต้มหน่อไม้นี่เนี่ยพะโล้ไงขอโทษนะขออนุญาตเปิด เนี่ย
นี่ไอ้
โอ้โห
เทคิวๆมันไม่น่าสวยมันไม่สวย
ใช่ดูสิ
คิวๆกับมัน
เนี่ยที่เราปอกเมื่อวานเนาะเมื่อเตรียมไว้โอเคเรียบร้อยสีสัน
เอาจอกมาทำอะไร เอามาชก
น่าเมียนดาทำนะครับอนุคาราม โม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  โมได้ทุกมาพี่ชุด ได้ที่มาชุดเอาตายอันนี้ก็ ช่วย
เย้บางทีเราไปที่จะลงจรัง
ได้มาชุดที่เรา
ขนุนแกะขนุน สี
ไป
มาจากไหนปลาสดๆเลยนี่
โน่
ปลา
นี่เอาเมียนตู้จอ แล้วต้นเกียมต่อเป็นตื้นตื้นตัวติด
ปลาโอ้ย สระบอนรา
จะตึ้ง แต่ตอนนี้เกิดเองนะ
ล้างจานใหญ่เลยช่วยกันล้าง เนี่ยแต่เรือจีจริงไง ปลารากกล้วยนะ ปลารากกล้วยไงเราเนาะ โอ้โหนี่เราละเป็นต้องคัดอันนี้แจงมอนเลยไหม
จ้าต้องรื้อแต่ยมทางที่โยกูใจสั้น
คุณก็มัดหน่อยบำหยิบฉับนี่ แต่หิง สละบอนตรา ยมมาฟรีๆนี่มั้ยนะโอ้โหทำไมใจบุญใจสนแท้ๆมันพี่น้อง
กบนอมเบง
ใช่ค่ะ
อยู่ตัวลัง
อ๋อ ก็สละบานหลังแม่นะ มือไตรยมเนี่ย ปลาสดๆเลยแต่
เอายิงเรื่องโยตมาก
อันนี้หมูที่ เตรียมไว้ทำอาหาร น่า ลายเตอ จำซีเอพี่โจ
จำเด้อไว้เจ้านาเด้อ
โอ้โหเมื่อวานเห็นผู้ชมชมบอกว่า ต้มแซ่บ สุดยอดเลย <laughs> อาหารแต่ละเมนูนี่สุดยอดเลยจริงๆ
ลูกเอาไหม
อันนี้ต้มไข่เนาะ
จ้าอันนี้ต้มไข่จ้ะ
ต้มไข่ทำพะโล้ต่อ ครับครับทำพะโล้ ไข่ก็ฟองใหญ่ๆโตๆเนาะ
จ้า
เราคัดไข่อย่างฟองเบ้อเร่อเลยแล้วหน้าฟองเล็กหรอกเนาะ
จ้า
ฟองกำลังดีเบอร์2เบอร์ประมาณเบอร์2มั้งเนาะ ดูสิ ต้องต้มกี่นาทีนะปกติได้มาตรฐานหรือ
มาตรฐานคือไม่เคยตั้งแต่ว่า
คือไม่ได้ตั้งแต่ว่าพอเดือด
แค่ว่าเดือดพอเดือดจ้ะ
อ๋อก็ใช้ได้
ดูว่าพอประมาณแล้วก็
น้ำเย็นเนาะ
จ้ะ
แม่มือสั่นโอ้ยสีสันน่ารับประทานโอเค เดี๋ยวค่อยชิมดีกว่า <laughs> อร่อยมากนั่นผัดหมี่
ตักชิมเลย
ใช่
ชิมแล้ว
เนี่ยผัดหมี่ก็ สีสันเนาะ
ค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวก็ใส่ผัก นิดหน่อยก็โอเคแล้วล่ะ อ๋อสีสันสวยงามมากเลย สำเร็จเสร็จสิ้นพร้อมตักเสิร์ฟ ท่านแม่ยานาแม่ครัวเตรียมเอาไว้ ผักสดก็
ก็อุ้มเปง
ผักเครื่องเคียงเครื่องหอม ผักชี แล้วก็จะเตรียมแช่เย็นเอาไว้ เนื้อหมู พร้อมปรุง มันแข็ง
จับอ่างคลังโอ้ยมัน จะออกนะจะออกอย่างนี้ออกว่าอยู่ตรงนู้น
โดยเก็บขยะ ไม่เก็บ <laughs> เก่งจังเลย
ยาย มาคัดปลามา
<laughs> โอ้
โอ้ยหลักฐานอยู่
เยี่ยมยอดเลย ยาลินอ่ะ
เลยโคสัน ยกข้อมือ แยกเอาไปต้มทอดกับแคบหมูแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ไว้ทำพะโล้จ้ะ
มีชนเตรียมพร้อม หมูเดี๋ยวก็กำลังดีเนาะ
จ้ะ
เนื้อกำลังดี
130ไม่เนาะ
ค่ะ
โอเค
ท่านผู้ชมแม่ครัวเตรียม
เคยทำ สมมติ อะไร นะ
ที่เป็นบัญชีนะ นั่นแหละทำ จัดแจง
แยกพะโล้กับอันนี้ใช่ไหมจ้ะ
จึงว่ามูล ซื้อเข้ามาเลยว่ายังไงนี่ โอ้งามผักชี โอ้ล้าง นู่น
โอ้ย อันที่ไงพี่ไฟ ให้ฉันหน่อย ขอลงกล้องก่อน โอ้ ฉันนี่
ต้องหาย
เนี่ยเวอร์เนี่ย เสียลง คนนี่เฮาแต่ยายเลือ จะหน่อย
พี่น้องมาช่วยบุญตามธรรมเนียมบ้านเราก็จะ นำข้าวสารนำจตุปัจจัยพร้อม หมอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะนำมาได้ก็มาช่วยบุญ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิมมานะครับ
บ้านแน่จีแน่ ตุ้งซีละออน
เว็บ
ส่ง ใส่วันเจ้าบอก
อะไรเนี่ย อ๋อ จริงๆเลยวิธีเคล็ดลับของการ ปั่นผู้ชม เพราะว่าเห็นไหม ละเอียดดีด้วย ดี มันก็จะไหลออกมา เขาก็ต้องป้องกันความปลอดภัยด้วยและเนื่องจาก อันตรายนิดหนึ่ง เนื่องจากมันจะ เป็นใบมีดคมอยู่ตรงนู้น ต้องใช้ทัพพี ตักยัดเข้าไปนะครับ นี่ก็สามชั้นให้ต้ม ง่ายที่เอาทำแคบหมูอย่างที่มากินเมื่อกี้อร่อยมากเลย รสชาติกรอบ อร่อยอ่ะ ใส่มาแล้ว อันนี้ไข่ต้มเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ต้องน้ำมันต้องมันร้อนครับ จะปอกทำพะโล้ ครับ นี่ปอก เนาะ
จ้า
จ้า
สู้ตายค่ะ
สู้เนาะ <laughs> สู้จริงๆเลยสู้เลยโอเคเห็นไหมปอกไข่
พอก่อนนะคะ
จ้า
มันจะเกลือดี
ครับ นี่ไงสวยโห สวยงามมากเลยสะอาดขาวเปล่ง นี่ไงท่านผู้ชม เรียบร้อย ครับ
คนมูใช่ไหม แล้วก็เขาบอกว่าหั่นใส่ลาบบ้างด้วย
จะทำเป็นหมู เป็นแคบกรอบเนาะทอดกรอบ เนี่ยหมูสามชั้น สุดยอดเลย ฮะ ตะทินได้มาจากไหน โอ้ ได้มาจากไหนนี่ตะพล บ้านโมปินายเจนี่ เพียงตุ้มเตือนน่ะ กล้วยขนุนมะพร้าวเพียบเลย จะหั่นเป็นชิ้นๆสัดส่วนที่เหมาะสมก็จะนำไปทอด มันจะกรอบอร่อย ชิ้นหั่นเป็นชิ้นก่อน
กระเทียมหัวหอมน่ะ
อยู่ข้างหลังบ้าน
ปลาแห้งน่ะหัวหอมกระเทียมน่ะ
หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ ค่อยนำไปทอด มาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหเก่ง ยังขีดเยี่ยมมากเลย
อันนี้ค่ะ
คอยเก็บที่โหฟักแฟงแตงกวาเพียบเลย โอ้ไข่ โอ้ยหมดนะ <laughs> วันนี้ไข่30เอ้ยหลายฟองตัว ต้องมาเก็บบรรยากาศหลังครัว แต่ละมุมแต่ละ บรรยากาศ
ไปแยกย้ายไปปีโมง